สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องถุงเงินพารวย มื้อนี้คลิปนี้ถุงเงินพารวยจะพาไปเบิ่งไปตามแนวทางเนาะค่ะ มีเลขแหล่งใหม่มาเนาะค่ะเนาะ มีตัวเลขแหล่งใหม่มาเด้อค่ะ เป็นเลขวิ่งเงินล้านเด้อค่ะ เพิ่งได้มาใหม่เนาะค่ะเนาะ เป็นแหล่งใหม่ที่ใหม่เลขวิ่งเงินล้าน ขอบคุณ FC เนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาเด้อค่ะ เป็นเลขวิ่งเงินล้าน ไม่ออกเสียงไม่ออกนามเนาะค่ะเนาะ เป็นเลขวิ่งเงินล้านนะคะ ได้มาแบบด่วนๆ เนาะค่ะ ได้มาแบบด่วนๆ เด้อค่ะ คลิปนี้ก็จะพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เป็นตอนแลงเนาะค่ะ ถุงเงินพารวยเอาคลิปนี้ปล่อยตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ ปล่อยวันที่ 11 เด้อค่ะ คลิปนี้ถุงเงินพารวยจะปล่อยวันที่ 11 เนาะค่ะ แต่ว่าเป็นบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ท่งไฮ่ท่งนาก็จิมัวๆ หมองๆ แหน่ค่ะเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะ พามาเบิ่งเขาเกี่ยวข้าวเนาะค่ะเนาะ เกี่ยวเสร็จแล้วก็เป็นฤดูปลูกผักต่อเนาะค่ะ หน้าเกี่ยวข้าวก็จะต้องเป็นฤดูปลูกผักต่อ ก่อนจะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทาง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆ เนาะค่ะเนาะ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเนาะค่ะ ผู้ใดมีตัวเลขแนวทางมาฝากช่องถุงเงินพารวยก็ฝากลงได้เด้อค่ะเด้อ มีตัวเลขแนวทางดีๆ ก็ฝากมาลงช่องได้นะคะ มาสนับสนุนช่องน้อยๆ ช่องนี้เนาะค่ะเนาะ เพื่อจะให้มีตัวเลขเข้ามีคุณภาพเนาะค่ะ ช่องน้อยๆ ช่องนี้ยอดวิวก็บ่ทันได้ ยอดวิวบ่ทันหลายเนาะค่ะเนาะ ยอดวิวก็เบิ่งสี่ห้าหกคนเนาะค่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ก็ได้กำลังใจอีกดีจาก FC แฟนช่องคือเก่าเนาะค่ะ ถุงเงินพารวยก็พยายามหาตัวเลขดีๆ ตัวเลขแม่นๆ มาให้ FC เข้ามารับชมรับฟังกันเนาะค่ะเนาะ เลขวิ่งเงินล้านเนาะค่ะ เลขวิ่งเงินล้านเป็นตัวเลขที่ FC ให้มาเนาะค่ะเนาะ ใกล้แล้วเด้อค่ะเด้อ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้สิมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ฮอดมื้อแล้วเนาะค่ะ วันที่ 16 นะคะ ก็เป็นวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ เป็นวันเสาร์นะคะ วันที่ 16 นี่เนาะค่ะ บรรยากาศก็จิขมุกขมัวแน่เนาะค่ะเนาะ ถุงเงินพารวยมาถ่ายตอนประมาณ 6 โมงแลง ตะเว็นตกดินแล้วเนาะค่ะ แต่คลิปนี้ก็จะมาออกสายๆ ของวันที่ 11 เนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ มารับชมรับฟังตัวเลขแนวทางเลขวิ่งเงินล้านได้เลยเด้อค่ะเด้อ เลขวิ่งเงินล้านนะคะ เป็นของเซียนเก่งเนาะค่ะ บนล่างนะคะ เลขวิ่งเงินล้านเป็นของเซียนเก่งบนล่าง FC ให้มา เม็ดเดียวฟันที่ 8 แนวทางเพิ่นให้เม็ดเดียวฟันที่ 8 เลยเด้อค่ะ เพิ่นจับคู่ให้เนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้ 81 82 84 89 มักจัดเลยเด้อค่ะ ชอบจัดขัดผ่านนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทาง ผู้ใดมักก็ค่อยจัดเนาะค่ะเนาะ บ่มักก็ผ่านได้เนาะค่ะ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ มักกะจัด ขัดก็ผ่านเด้อค่ะ เป็นเลขวิ่งเงินล้านนะคะ เดี๋ยวถุงเงินพารวยขึ้นหน้าจอให้แคปเนาะค่ะเนาะ ใครรอแคปอยู่รอแคปได้นะคะ ขึ้นหน้าจอให้แคปเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักในแนวทางตัวเลข เลขวิ่งเงินล้านก็ฝากกดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ บ่ทิ้งบ่ปาช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ ถุงเงินพารวยขึ้นให้แคปหน้าจอแล้วเด้อค่ะ เลขวิ่งเงินล้านนะคะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ ผู้ใดมักกะจัดเนาะค่ะเนาะ หรือใครจะดูเพื่อความบันเทิงกะเบิ่งได้เนาะค่ะ เดี๋ยวคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางเพิ่งได้มาใหม่นะคะ เป็นแหล่งใหม่เนาะค่ะเนาะ เซียนเก่งบนล่างนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ FC ที่ส่งมาให้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ FC ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เนาะค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงกันเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดจะแคปแค่หน้าจอ เบิ่งแค่ตัวเลขกะได้เนาะค่ะ บ่ว่ากันเนาะค่ะ ถุงเงินพารวยกะขอเว้าให้มันได้เวลาของเพิ่นเนาะค่ะ ผู้ใดเจอแนวทางตัวเลขนี้ก็อยากให้อวยพรให้ FC โชคดีในตัวเลขแนวทางนะคะ ของเลขวิ่งเงินล้านเนาะค่ะ ของเลขวิ่งเงินล้านเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศก็จะขมุกขมัวแน่เนาะค่ะ ถุงเงินพารวยถ่ายตอนตะเว็นตกดินเนาะค่ะเนาะ ให้มาเบิ่งหนานผัก วิวธรรมชาติเนาะค่ะ ก็จะมัวๆ แน่เนาะค่ะ กล้องก็บ่ชัด อยากมาเฮ็ดช่องนำเขา แต่ก็ถามว่ามีคุณภาพบ่ ตัวเลขมีคุณภาพค่ะ แต่ว่าโทรศัพท์อาจจะบ่มีคุณภาพเนาะค่ะเนาะ ทำให้กล้องมัวเนาะค่ะ ทำให้กล้องมัวไม่ชัด แต่ตัวเลขก็ชัดอยู่เด้อค่ะ ผู้ใดมักแนวทางตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ก็จัดได้นะคะ แต่ถุงเงินพารวยมักอยู่ค่ะ มัก 84 48 เนาะค่ะ ชอบส่วนตัวคือ 48 84 ชอบส่วนตัวเด้อค่ะเด้อ ถุงเงินพารวยมักตัวเลขคือ 84 เนาะค่ะ ถุงเงินพารวยก็มักแล้วก็จัดอยู่เด้อค่ะเด้อ เอาตัวเลขไปเปรียบเทียบกับทางอื่นก็ได้เนาะค่ะ ไปเบิ่งหลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนแล้วมันตรงกันแล้วค่อยจั่งจับเนาะค่ะเนาะ มันตรงกันกับหม่องอื่นเนาะค่ะ ก็เอาไปจับรวมกันได้ เบิ่งได้เนาะค่ะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ผู้ใดมักจั่งค่อยจัดเนาะค่ะเนาะ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทาง บ่มีผู้ใดฮู้ว่าตัวเลขจะออกตัวใดเนาะค่ะ เซียนไหนท่านไหน เพิ่นก็อยากให้ตัวเลขเพิ่นเข้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็อยากให้ตัวเลขเพิ่นเข้า อยากให้ตัวเลขเพิ่นได้อยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ คนออกก็อยู่กองสลากเนาะค่ะ คนบอกก็อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณเซียนทุกๆ เซียนนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางและ FC ทุกท่านเนาะค่ะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่ให้ตัวเลขแนวทางช่องถุงเงินพารวยมาเนาะค่ะเนาะ ถุงเงินพารวยก็เอามาแบ่งปัน FC ผู้ใดมีตัวเลขแนวทางดีๆ เนาะค่ะเนาะ อยากเอามาแบ่งปันกับ FC ก็เอามาแบ่งปันได้เด้อค่ะ อยากให้ช่องถุงเงินพารวยมีชื่อเสียงดังนำเขา โอ้ย ตัวเลขเอาไปให้ก่อนนะ แบบเนี้ยเนาะค่ะเนาะ กะถุงเงินพารวยก็จะเป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะเนาะ เอาตัวเลขมาปล่อยให้กับ FC กันเนาะค่ะ ถุงเงินพารวยก็ให้เห็นบรรยากาศบ้านเฮาเนาะค่ะ เกี่ยวข้าวกันเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เกี่ยวข้าวกันเรียบร้อยนะคะ นาถุงเงินพารวยก็เกี่ยวมือเนาะค่ะ นาถุงเงินพารวยเกี่ยวมือ นาหน้าเพิ่นก็เกี่ยวรถเนาะค่ะเนาะ เกี่ยวมือใช้เวลา 2 มื้อ นามี 2 ไร่ เกี่ยวรถใช้เวลาพริบตาเดียวเลยเนาะค่ะเนาะ รถเหล็กพริบตาเดียวนะคะ เขาจะเอาข้าวขึ้นเล้าแล้ว เจ้าของยังบ่ทันได้เอาขึ้นเล้าเลยเนาะค่ะ ยังบ่ทันต้อมบ่ทันหยังเลยเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ทันได้เอาขึ้นเล้าเลยเนาะค่ะ เอาค่ะ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆ เนาะค่ะเนาะ จบคลิปนี้ ถุงเงินพารวยก็ขออวยพรให้ FC ทุกคนโชคดี โชคดีในแนวทางของถุงเงินพารวยนะคะ ขอให้ FC ทุกคนโชคดี โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ